สวัสดีครับสวัสดีตอนเสียงแรกครับพี่น้องมาเนี่ย เอามาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยมาแก้มือครับมาเนี่ยมาน้ำสายหวยเด้อพี่น้องมาเนี่ยมาแก้มือแม่วันศิลป์ลงมือเองครับเนี่ย
จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
พูนไปรุ่นลีลีไปทางพูนพี่น้องเอ้ยหารุ่นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมาเนี่ย
เราตอนนี้ไปเรียนได้เอาไปส่งแล้วแน่
เราไปอุบาทอุปโลไปแบบว่าฟังหน้าฟังหลังเลยพี่น้องมาเนี่ยอุ้ยน้ำไหลครับพี่น้อง
ไปเงา
แถวสายหวยครับพี่น้องน้ำไหลหลาย ฮะ รุ่นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมาเนี่ย
ก็เดียวมันนี่กับ ตัวใหญ่
ห้อยคนมาใส่ตัวเปลี่ยนหมดตัวแถวนี้พี่น้อง นี่
ไปคือกัน
ไปรุ่นมาทางไหนเนาะบ่เนี่ย
เอาไปเรียนไปละ
อู้น ทางพุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้คือว่าน้ำไหลครับพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อกอกเลยสายห้วย น้ำเต็มหม้อกอกครับพี่น้องสายห้วย
แม่น หวยกะ บ่แม่นหวยเก่าเลยพี่น้อง ปากข้างคุณมาตอนนี้ มันนี้ข้างไหม
คนละหมองคนละทีพี่น้องแก้มือเบิ่ง ห้าได้ห้ามาครับพี่น้อง
กูไปทางไหนบ่ ไปหา
งูหยังพี่น้อง งูหยังวะ
เรียนเร็วกัน
ไปใส่ระบุได้เสียงโขกๆกันนี่
ตามมา ถึงเข้ามา
เสียงปลาสวบไหมจบๆอยู่
เสียเสียสี่แม่นอนย่ามเว้นนี่คือดีครับเนาะ
นี่คือเขาไปไหนสิ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยโอ้ยเห็นเดียงหน้าตาไหว คือเฮ็ดดีแท้เป็นตามานอนชมวิวทิวทัศน์ดีแต่สนุกบรรยากาศมันจะดีแต่สนุก
จะนอนเวียนดีแต่ที
แม่นมันสิได้ใส่เบ็ดบ่มันสิเอาจักหนีบจักตื่นซะติ ย่านบ่ทันหมู่ย่านแพ้เพิ่น
มาเด้อ
ใส่กันเถอะ
โอ้ เอา เพิ่นว่าโชว์ฝีมือเองพะนะมื้อนี้เพิ่นว่าแม่น
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเด้
ว่าโธ่
เพิ่นว่าอัน แม่นสินจมดีพะนะเลยบ่ถือดอกกล่อง
จมบ่ฮีปกติ
ปกติก็จมดีอยู่
เพราะว่าใส่เบ็ดแล้วว่าถือชาติถือช่องไหลก็จมตัวเตี้ย ใส่เบ็ดแล้วพอเอาเงานี่มันแนวอื่นมาสั่นเว้ย
หายใจนำกับบ่ทัน
บ่ว่าท่านว่านั่น
นี่
ให้แน่อยู่ซั่น
สั่งเว้าอยู่ซั่นเหรอ
มันจะหันใจพุ่งแบบพุ่งแบบอยู่เตี้ย
เฮ็ดเวียกก็ดีอยู่
ไปพี่น้อง ไปได้เห็นบ่ข่อยไปเมื่อนั้นข่อยยังไปได้
ที่สูงเถอะ
โอ้ไม่เป็นหยังดอก
โดดด้องโดดด้องโดด
จะไปใส่ทางพุ่นตีทางพุ่นคือหกแต่ทางนี้พอดีเด้อพี่รุ่นนี่
ยันเป็นบ่เบิดเนาะ
อุ้ยเมิด
เอาสิ บ่โดดขามดอก ใส่ไปหนีไปหนีโค้งมาเที่ยวก็ได้ เนาะ
อะไรแก
ที่แท้คนยันบ่กล้าโดด <laughs> นี่ต้องบอกข้อมูลเหรอโดดเลยโดดเลย
แกคนย่านสิ พี่น้อง ไม่ยังกองน้ำเตะ
หัว
เตะ
ไม่ก็ยังติด สูตรของเพิ่น
โอ้น้ำเต็มห้วยแล้วพี่น้องมันได้ก็เลย แปลนล่ามบ่ล่ะ
อะไรเยี่ยมไม่ก็อยู่ปะกุ้งกบนี่
คือไหลอยู่หมองเดียวหมองอื่นคือว่าไหลวะ ที่พารางมาตรงสิ
ปลาที่
งาน
ต้นสาปลาที่ตรงนั้น
บ่ย้อนคือเก่าติ บ่ย้อนคือเก่าติ
บ่ขันน้ำเบ็ดเสียทั้งว่าไร
<laughs> สั่นเดียว
โอ้ยเดี๋ยวร้อนหอดหมู่พี่น้องเอ้ย
เออ เอา
จะได้ไปถือคักถือเนี่ยนี่แม่ปัดโอ้ขนาดบ่มีเงี้ยก็ถือ งาใหม่แต่ว่าอันบ่มีเงี้ยนั่น
ปลาเข็งดึงลงไปอันใส่กลางอัน สาอันกลางห้วยพี่น้องเอ้ย
นิ่งตะมูบัดนี้เตี้ย
เออของงอไม้ซ้ำบัด
ไปปุ๋ยไปไปปุ๋ยไปเตี้ย
นะลุ้นต่อไปครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องช่วงสีแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ยพร้อมเลยบัวโป่งครับ
โอ้เอานี่เปียง
ห้วยท่านได้เป็นหมากอยู่ สบายเอ็นล่ะ
เอาดอกมันเลยตัว
นี่เป็นคาถาชนิดหนึ่งนะพี่น้องจุ่มไม้บ่อยๆ
สูตรไผสูตรมันนี่ปลาหัวจุดนี้มันมีหยังหนอมันก็ดิห่วย มีลิ้นมากกับเซ็ตตัวห้อง
เป็นสีแปลนๆนะจี
แม่น
เฮาคือปลาละเพ็ด ตรวจตามลงน้ำบ่ติดแล้วได้เด้
แต่ว่าบางคนเนาะไปใส่เบ็ดว่า อย่าไปสู้น้ำมันเพิ่นว่า
มันสิตื่นนะติ
มันตื่นสั่นโอ้ยสูตรนี้รุ่นนี้เคาะจนว่าทางจนว่าน้ำพุ่นเจเรียมันดิ สูตรไผสูตรมันแต่ว่า บ่เคยห้ามกินเด้ล่ะสูตรนี้ ไปห้อนก็ เอ๊ะไม่ก็ตีน้ำตำตำตำอยู่เด้
ไอ้ตัวบ่เอากองอันน้ำมันผู้สวยมาอันบ่
แม่น ตำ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 เนี่ยเลยติ
นี่ที่หาก็บุญ80,000นั่นแหล้ว
วัยรุ่นสิวังปลาไหลย่างกี่ไร3ตัวพี่น้อง ที่ใส่จากหันมานี่แต่รุ่นน้ำกันครับว่าสิหมันบ่หมัน แต่ว่าไปสัมผัสเบิ่งทั้งแม่น้องมันสินเบิ่ง เพิ่นสิหวังจักตัววัยรุ่นสิหวัง3ตัวครับมื้อนี้คล้อง
ท่านั้นน่ะวางสู่หลังพะนะ
เนี่ยโอ้ย โอ้มันแล้วกัน
<laughs> เอาว่าเป็นหยัง นี่กับลุงสันมาตัดหญ้าว่าเราว่าอยู่หันเคยเห็นอยู่เราว่า
โอ้เห็นแล้วหั่นล่ะ
โอ้ยเกือบไผนอพี่น้อง
เอา
มันนั่นจมลงมาพี่
ทางใด จมลงบ่เฮือแนวใด
แม่น
มีหยังบ่
จักมันเป็นตึงตึงอยู่
เอาคือสิว่าคือกินไว้กินว่าแท้
โอ้โหมันเหนียวเหนียวพูนไปพุ่น ไหลบังกันเด้อพี่น้องเออ
เอา ไปเบิ่งก่อน
เสิร์ฟพี่น้องเปลี่ยนเสิร์ฟไอ้ปุ๋ยลงไปบัดนี้ มันคลองหญ้า มันจะมาอยู่บ่อยู่พี่น้อง หญ้ามันนั่นหลาย รุ่นกันสิอยู่บ่อยู่ เห็นตัวละติ
เห็น
ปลาไหล ปลาไหลค่ะพี่น้อง ตัวข้องามๆแล้วว่ะมันหญ้านี่มันหมันเนาะ
งาน
มันหมัน หมันไว้บ่มีมือแตงพี่น้อง มันคักมันเนี่ยดึงกับว่าขาด เอาดึงอันโป้มาทางผีได้ปะ
โอ้ยมันยุ่งกัน
โอ้งามอยู่ตรงงามอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้โอ้โอ้งามอยู่งามอยู่
จะเพิ่งน้ำหาความออกกันได้อยู่
ถ้าเป่างามเด้ออย่าเป่างามเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเอาใส่ปุ๋ยกันเด้อจ้ะ อ๋อ
ขิงไปก่อนไม่รุ่นนะพี่น้องเลย
โอ้ยถ้าบ่งมือกันเล่า
มันแรงต้องมายามได้ปลาไหลนี่
มายามเตะ
แม่
คันมันนั่นตายแล้วมันนั่นเนาะ
เหม็นเลย มันตาย
ธรรมดาล่ะบ่ว่าแต่ปลาไหลดอกพี่น้อง
ไม่อื่นหนึ่งเหม็นครับ
หาลังอันบ่ตายก็เหม็น
แม่นเกิน6 ทุ่มไปเหม็นโลด
เอา
ทางที่ดีจะมันเกิน6 ทุ่มนะพี่น้อง
ก็เนี่ย
มันเกิน6 ทุ่มบูด
ก็สั่งหน่อย
ใช่แน่แต่พันได้เกินว่า
แนวกิน
ก็ 2-3 ทุ่มพอดี
มันบูด โอ
2 ทุ่มค้รึ่ง
เอามันโดนมันห่อนมันก็สิบูดถึกเอาไป
บอกเพราะว่ากินมันพันในกินแป้งมันพันนั่นนะ
แนวกิน
ก็น่ากินนั่นล่ะกินแป้งแห้งความหลังเพิ่นว่า
โอ้ย โอ้ไปหลายมันไล่พยายคือพี่ไอ้พุ่มผาน้องสาวยังก็อีแมว
โอ้
อ่ะไปไป
เอาไปยังคือได้พูดละต้นให้เลย ถ้าได้ของเพิ่นติ
ใจเอ๋ มันคือแฟนดีแท้สันเด้
เนี่ย มาคักเนาะของแฟนเนี่ย
ผมอยู่โอบอยู่เตี้ย
อยากโอบ
เอามันบ่มีหนามมันก็พอโอบอยู่ล่ะ
โอบล่องมือขึ้นได้ซะแล้ว
มาบ่ก่อนมาแรง
จังว่าอยู่นี่แหละเนาะก็ปรึกษาหารือกันอยู่นี่
เบิ่ <laughs> ยามไปซื้อให้ก็สิเซ็นอนุมัติ
คัก
บ่มัน
ให้ก็
ขึ้นเนี่ย
หกเอาแต่นิดเดียวนี่
ไปยืมหนี้ธ.ก.ส.พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอนุมัติก่อนแล้วก็เบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้องเฮาเที่ยนเป็นตามายามก็สิมากันนะเที่ยบ่มาก็มึ
แต่ว่าทางนี้มันแปลนอยู่เด้ทางพุ่นมันหก
แม่นคือสิมายามตลอกเป็นเปลี่ยนนี่ซั่นเด้
ห่วยได้มาหมดแล้ว จะได้ตัว
มันก็ย่านว่าสิถือปลาไหล
แม่น
มาย่านดอกว่า
บ่ต้องย้านมันถืออยากให้มันถือกันละ
แม่น
แต่ว่ามื้ออื่นปูหวังไว้อย่างน้อยๆต่ำสุด3ตัวปูหวังปลาไหล
มื้ออื่น
แม่นอย่างหน่อย
ย่างหน่อย
แม่นได้เฉพาะปลาไหลเด้
ข่อยว่าย่างหน่อยจังหางของฉัน
เย่เอา
ข่อยเอาหน่อยเด้
ลุ้นกันเด้อพี่น้อง เพิ่นได้ละหนึ่ง
บ่นับมื้อนี้เด้
เดี๋ยววันนี้บ่นับเอาลองเบิ่ง ไปรุ่นหวัง3แม่น้องวันศิลป์หวัง5ผู้ใดที่สิประสบความสำเร็จ
หรือผู้ใดที่ผิดหวัง
บ่ไปพี่น้องเว้าหลายไปก่อนล่ะ
เพราะว่าสายนี้มันสายปลาไหลคักเด้นี่
เอา
เอาคันบ่มื้ออื่นก็มื้อแลงแล้วพ้อกันอีกทีนึง อาเทียจะได้กินนึงก็สิชวนกันมาอยู่ดอก เพราะว่าเสียวอยู่ที่โคกมันโคกนี่คือมันรูปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวรูปเลี้ยวแท้
มาโอบต้นเก่าเอามันบ่มีหนามมันก็พอโอบอยู่เด้
มันคือของหิวเดียวจริง
สรุปเถอะมื้อแลงอ่านมาก็จังเห็นนะพี่น้อง
เอาคันบ่มื้อแลงมื้ออื่นแม่น
อ่านบ่มาก็บ่เห็นครับ
คันมาก็จะเห็น แม่น
เอาไปหลายมันไล่พะใหญ่
มันมืด
คือยังไง
นี่ไอ้ห้องขาน้องสาวหน้าสาว
มืดเติบเนี่ย
โอ้น้องสาวห่มผ้าพี่อ้าย
อย่าง บ่แม่นี่แม่ระวังสิ
โอ้
โอ้ไปหลายมัน
เอาเนาะ
เอา
ไล่พะใหญ่
ห่มสองเที่ยวเด้อนี่
พี่ไอ้
ฮะพี่น้องเอ้ย ได้มาอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ยตอนเสียงแรงครับปะโถ่
พออยู่มาห้องทองห้องทอง
คือได้กินนมบ่โอ้ยเพิ่นได้เศร้านมมันเนาะคือเนาะ
ห้องรองท้องก่อน บัวห่วย
ดื่มนมก่อนนอน
ดื่ม
เนี่ย
โอ้รองท้องก่อน
ไปลุ้นกันครับพี่น้องมื้อนี้ ไปลุ้นห้องท้องก่อน
นี่คือดีๆอยู่นะ มากองบ่เกิง
ไปเป็นไฟมือนี่ละเจอแท้
เอา
กองบ่เกิงจังเม็ดเดียว
มิดซีรี
ยังอยู่ดีอยู่เลย
หวานกลมกล่อม
เอาดึงแห้งแก ว้าบอกหอยขี้เหลือคือหลายแก
มันยังมืด ขึ้นแน่นจริงมัน
แม่ของแม่ดังเนี่ย ตอนนี้เขาก็
เราบอกดอกทำละ
เขาบอกเองแต่ว่าบอกจนคิดแล้ว
ผมแล้ว
เอา
เขาว่า
นอนมือ
สินอนเลยจีเดียวนี่
เครียดดอก
มันลงไปลึกๆอย่างนี้
เขาว่าเครียดดอก
เพราะว่ามันสินอนเลย
บัว ปาดคือเกี่ยวไก่เด็ด
เอ็นกองเวทก็เป็นทั้งสี่แหละ
โอ้ยลึกๆเด้
เข้ามันยาวไหม กองเวทก็เป็นทั้งสี่แหละเอาหมอนมาปูนะ
ต้องเราจะสัตว์เลย โอ้เขาปิด โอ้ลงไปลึกๆ
จะหลอกเรื่องแบบได้พี่น้องเลย
นี่คอยจับขาไว้ว่าปู
บัวไม่ต้องดอกสุกบ่หลด
ดังแล้วสิจุ่มดังละ
หัวสูบลงแบบ
ปาด
ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ดังจุ่มมาหน้ามาสิเอื้อเอื้ออยู่สิ
เยอะ นี่งาไผ่ตัว เยอะเยอะ
โอ้โห
แห้งจะหมดเลย
มันธรรมดาเลยบอกกันเรื่อง
มันข้างงาไผ่
เดี๋ยวจะได้เห็นแห้งเขาเลย
ขั้นเก่าเป็นสิละ ขั้นไม่พอ
ปาดอยู่เรือกันเบา เข้าไปตรงนี้
ปล่อยปูนะ
ดึงงาไผ่ขึ้น
เนี่ย
ไปเที่ยวสเต็ป
มันจะเกี่ยวเลิกๆคุณแม่ นี่แม่นอยู่นี่วะ
บ่อยู่ปู
บ่อยู่
อยู่สิโอ้
โอ้
ขึ้นมาแล้วปู
เห็นปะ
ขึ้นอยู่แต่ว่า
ระวังดวงเบ็ดเด้อ
นี่ยังในกอไผ่บ่เหรอ
มันอยู่บ่ล่ะ
นี่มันจะงาใหม่
นี่แต่น้ำเล็บแมว
ยังหรอเสือ
สิเดี๋ยวละเข้าเบ็ด
เบาๆเด้อ
นะ
บ่ได้ก็ตะวินเอามันจังหยัง
ป่า
เสียงอื่นติด
เสียงงานงามใหม่ฟาดน้ำ
ขึ้นมาแล้วเด้อปู
มาแล้วโอ้
อยู่บ่
บัว
ยจำ
โอ
โอ้้
ย
ย
จะเสียดายพี่น้องเลย
พี่น้อง
เดี๋ยวเราเข้าไปห้อง
ยั่งบ่ล่ะ
พี่อยู่
พี่ อยู่มือนี่โอ้ย้
โอ ย
วินพี่น้อง ถือไปถือถุงมือคนพี่ปะนี่
สิแล้ว
เนี่ยมันถือ
อะไร พี่น้อง
เกี่ยวอีกแล้ว
งานเกี่ยวแม่นพี่
โอ้ยทานี่คือแน่นอนแต่ละทานี่
ต่อได้น่ะ
ต่อดิมีหยังบ่
บัว
โอ้ยวิน
อ้าววิน
วิน
อีกสิ
อีกแล้ว
โอ้
โอ้ย
นายเด้เสียดาย
เดี๋ยวเคลียร์เสียว
มองนี้แล้วเขาได้บ้างกลางเว้น มันค่าลง
เดี๋ยวเคลียร์เสียวพี่น้องเลย
ไอ้แค่เสียวเดี๋ยวหมูอื่นเจอแท้ บ่มาเสย แสดงว่าไปเกี่ยวโคกบัวด้วยนี่
ฝัน เกี่ยวโคกบัว
ขออึ้งอยู่
นี่
เรื่องอึ้งเรื่องกบหน่อย
บ่ได้ดอกเบา ต้องหาไม้ยาวกอเก่า
มันติ่งว่าเป็นแต่มีบ่เลย
มันก็บ่แน่ใจเด้
นั่นเห็นจริงเลย
เพราะน้ำยุ่งเป็นไงเป็นแต่มีบ่เป็นแต่ยั่งบ่
ว่า เจ้าใส่ไข่ก็เกี่ยวคือบ่นึกบ่หนัก
นี่มาเลยว่าไปรุ่น
ยินรู้มันเอาเป็นวันเป็นวัน
พูดเขาไปฝุ่น
พุ่นในพุ่น
แม่
ใช้ปลาคอใหญ่ติ๊กตักโอ้โห บาทเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไปเชียงหน่อยทางผีค่ะ
ดุก
ปลาดุกไง อยากจะนำปลาดุก
เปล่าน้ำตาปลาดุกเหมือนทางกันทางผี
ทางปลาตัวทั้งทั้งอยู่ที่
ปลา
ปลาดุกตัวนี้ตัวงามครับพี่น้องเลย โอ้เอา
ตัวนั้นเตรียม
ว่าลาบผสม
ใกล้รุดแล้วเด้อพี่รุ่นใกล้รุดแล้ว
ใกล้กระสร้างเดี๋ยวมันตายเดี๋ยว
คือว่ามันแล้ว
เดี๋ยว
อยู่มันอุ่ม
เดี๋ยว
ทิ้งไปก่อน
เบ็ดของแท้เนาะ
ชิ่งใจก่อนเลยวัน หนึ่งตัวหนึ่งแก้มตัวงาม
เลี้ยงอุยหุย
แม่น
ต้องไปตายแล้วตัวนี้
โอ้หัวสักว่า
หัวปักของมึง
ตายบ่มึงถือว่า
ใส่ของมึงหัวจุ่มดินเอาที่
หอนมือเสาเขามามันก็สิยั่งได้มันสิมีกินเนาะ มันจันก็เรียกว่าที่เกิน2 ทุ่มครึ่งไปมันสิบูดเพิ่งว่าเนาะ
ฟังว่าเที่ยงคืน
เอายับมากตัวนี่มันก็2 ทุ่ม
เวลา
เป็นขี้ปวกแล้ว
มันถือตะเวน
ไปครับพี่น้องอุ้ยมา เอ้ยทางบาดเสียวที่เหลือเกิน
ทางลาดท่าน
ไปพี่น้อง
ทั้งข่อยทั้งน้อง
มันต้องค่อยถือ
โอ้นี่
เอาแล้วครับพี่น้องมานี่เอาจ้องครับพี่น้องผู้ใดนำเขาเฮ้ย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 
แม่งล่ะ
เฮ้ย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 
โอ้ย
เดี๋ยวฝ่าลงมาจนสนองเลื่อน
เรียนว่าลุยอยู่ซะว่าสันว่ามันของแท้
ว่างหันแลนน้ำเหมือนหนูเนาะ หนูไง
ก็เดี๋ยวปนได้แก้วสักหนึ่งดีดิปลาไม้ตัวนี้
นี่ละปลามันพันว่า
เอาดีดอก
ปนแซ่บ
เห็นแล้ว
แก้คัดยิ้มได้กี่เห็ด
ใส่ซีมเข้มอยู่หน่อยอะติลอย
สาวน้ำปลาเนี่ยยังหัวเขาเลย หัวเขาเลื่อนว่าหัน
ว่ามันหยุดอยู่ว่าติ
เอามันเกี่ยวจนว่านั่นบุญได้หลายลาบก็ได้
เกี่ยวอยู่ตกใจอยู่ดิติ
ปลาของแก่เลยติ
นะเนี่ย
รุ่นนั้นอื่นต่อครับพี่น้อง
กล้วยน้ำเปล่า ตอนของแท้
ที่แท้ส่วนเงินคนนั้นเหยียบส่วนไม้ไว้ไปตีใกล้ๆกันติ
เบิร์นปลูกไว้อัน
ติ
ต้นยูคาต้นยูคาตีงง
ปูเหมือน
มือนี่เดี๋ยวว่าปลาเป็นยี่เนาะ
อ๋อ
บ่เห็นพี่น้อง หาย
พวกหายไปจ่ายเงิน
หาย
โอ้นี่เห็นอยู่นี่ จ่ายอยู่เด้อเงิน
ดินวะมีหน้าดินให้เก่าวะ ไปเรียนใส่ว่าพี่น้องเลย
เอ้าทางไปนู่น
อ๋อ
ดูหน่อยเด้อ
พี่
หลุดบ่
จักวะ
อยู่บ่
โอ้ย
พี่เสียงมันทางพี่
แย่งของดัง
มีอย่างบ่เนาะเนาะ
โอ้จำเสียง
อะไรยังตัวนี้เด้องามๆยังตัวนี้เด้อ เดี๋ยวนะ
หาอยู่หากิน เสียงปากเสียงท้อง
เด็กน้องกับเลี้ยงลูกอยู่เฮียน หลุดติ
บ่
เฮ้ยอย่า
อ๋อ
ดินติ
ว่าอย่าบอกมันได้ยิน
อย่าวางกัน เขาเบียดบ่ทันเห็นอยู่
ติ แล้วก็เห็นเศร้าหญ้าคือๆแต่ซั่น
กำลังไล่เข้าเบียดอยู่ ไล่ได้เป็นไล่ได้เลยที่เกี่ยวกันลำอ่อนทั้งสี่
นี่มาเสียงตัดหญ้าให้บาดบ่เนาะ
นี่โอ้
อะไรติ
อะไร
อ๋อ
โอ้
ใส่
พี่น้อง
โอ
เดี๋ยวจะเกิดเข้าใจว่างูป่าเดินบ่แม่นงูป่าเด้โอ้ย
้ย
ก็จะว่าสมันปะก็หน่อยเท่ากัน
จำปลาคอว่าหั่นน่ะ
จะพูด
อ้วน
กี่ไร่เอ้ารุดแล้วติ
โอ้ย โอ
โอ้ย
้ย
เอามาว่าบอกกันเกิน
นี่สิบ่หลุดอันนั้นติ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันสิหลุดไหม หลุดตะไคร่ไหมตัวน้อยเลย
หลุด โอ้ยหลุดมันก็ไปว่าได้แล้วล่ะ
เว้ย
กี่ไร่ปะนี่ยังกาดถืออยู่เนาะ
เอ๊ะเสียค่ะ
มีการนำหาจนพอแห้งฟ้าใบบัวพี่น้องเลย
มันเป็นลำเป็นกำให้พี่น้องเอ้ย
ใบบัวดอกบัว แต่ฟ้า
อ่าฮะ
ลงมาจนพอแห้งพี่น้องเลย
ปล่อยเหี้ยแตกเหี้ยเตียนดิ
นี่เสียงปลาคอใหญ่ดินที่จุ่มๆอยู่ ก็
บ่เสียงน้ำต้น เอาโตซื่นๆในเสียงปูน
โอ้ยมันปลาไหลหน่อยบัดนี้งูปลาหน่อยถือของไปรุ่น ปานนั้นว่าสิได้ปลาไหล
นะ
ว้าผลปักลงไปบักเล็กนะ
สามโตพุ่นเด้ โอ้โอ้
สายนี้เป็นสายของวัยรุ่นนะพี่น้องเลย
ดงปลาไหลว่าซั่น
เพิ่นว่าสิคุยเอาเตียวสามโตว่าติ
เจ้าบดงปลาไหลเลย
แต่ว่าอันแบบมันถืองูปลาหน่อยเฉยเอาไปมึงอยู่ในน้ำ
ตัวใหญ่กว่านี้ลอกหนัง
ปิ้ง
อันนี้โฟม
แซ่บ
ของโป้งกับสร้างโป้งเหรอ
เฮ้ย
ยื่น
เดี๋ยวโป้งมัน
โอ้โห ที่ไล่ก็ได้ กักหนึ่งเอาเปียงนี่
อ๋อ
โอ้ยไปเข็ง
แล้วว่าที่บ่เอาอะไรได้เกิดน้ำแน่พอนะ จัดไป
จีได้กักเดียวนี่ละ
ว่าท่านยามหาซื้อ
มา
เนี่ย
อ๋อ แต่พอจะเอาคักๆก่อนบ่แม่นได้ปูหม้องนี้ลืมปฏิว่าดิ
หัว
โอ้นี่เห็นอยู่นี่
เห็นไป
เห็นอยู่โฟมอยู่เดี๋ยวดึงหาจุดมันกัน เอาอยู่แต่อยู่นี่
จะเหยียบไว้ที่ปานนี้
จังหวะมันขึ้นมาผิด ทางไหนเนาะเนาะ
อ๋อเดี๋ยวปลาไหลห้อง
บัวเสียงลมสมุดมันบิดน้ำ
เจ้าเหยียบไว้ดีเห็นบ่
เหยียบไปอีหลี
อ๋อ
เหยียบมันไว้หลดเนี่ยมันไปใส่
อยู่จริง
วิทชิงนิ่งเนี่ยสติงไปใส่หลด
โอ้ยเหยียบเต็มๆเลยนะมันมีปลานี่ที่เสีย
บ่มีหยังทันที
คือว่าอยู่เหรอ
เฮ้ย นี่ก็ได้
จักแล้วว่ามีปลามันเอ๊ะแสคือว่าซั่น เนาะรวมกันกับพี่น้องเราก็บ่บอก
เด็กน้ำหาอยู่ดิสิ
เข้าเหย้าติ
เนี่ย
ก็บอกเลยว่าถือแม่คำบี้
เอาไม่คือมาฟังตีด้วยนี่
อ๋อ
ปลาไหลเนาะ
เอ้ยไปสิ
กันได้ปล่อยได้พี่น้องเลย
ตามไปติด
อันเดี๋ยวฉีกก็เดียน
โอ้ยแต่ขี่กี่เดียนพี่น้องเอ้ย
วินเตะ
วิน
เสียดายแห้งพี่น้อง
อ๋อ
เสียดาย
จนว่าจมลงไปหอดที่พะวะ
หนาเลยปากนี่สิ
นาย
นาย
อยู่ไหนล่ะ
ถือยังไรปุ๋ย
โอ้ยเงียบพบเป็นยังปกติ
ดีๆอยู่
ดีสบายดี สบายดีอีสาน
กันอีกคือเก่าละพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
พี่น้อง
เดี๋ยวว่าสิได้ขึ้นมาพี่น้องมันก็บ่แม่นง่ายๆหญ้าหลาย
ไปแล้วบ่
จับข้างในดีเลย
เอา
นี่เวลาบ่
มัน
หันสีดึงๆให้มันนั้นการบัว
นั่นมันอันเศร้าถือกันบัวติ โอ้ คือแน่นอนเถอะเพิ่น โอ้ไฟก็ดับพอไฟพี่น้องเอ้ย ไปแล้วอาลาดอาลาดบ่ได้สั่งไผแล้ว
อ๋อมันหลุด
โอ้มันหลุด แย่มันออกมาท่านตัวนี้
งาน
โอ้รวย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 แล้วพี่น้อง
เอา ไม่ได้เบิ่งง่ายดิ
พอเห็นจะมีบ่ธรรมดาเด้ติ
ลงไป
ฝีมือล้วน
หลอดตะไคร้ไปล่ะ
บ่รอดดอกรอดมันไปเลย ถือว่าคือหมาน
อยู่พี่น้องก็ได้อยู่
ระเบียดตา
เอา
ก็ได้อยู่ได้กิน
หมุนออกอีหลี
ออกว่าได้ดอกตะไคร้โหดีอยู่
จ้างให้ก็บ่ได้ดอก
ตะไคร้ดีปานนี้ติ
นี่ก็สิว่าได้เนาะ
ลอยเอาเองเลยว่าติ เอาสิพอดีแล้วง่ายอยู่แล้วเฮา
เอาขึ้นไปถุงมือโต
ผลงาน
ตอนที่ยังเรียก
งานขึ้น
นี่อ่ะมื้ออื่นจังหั่น
โลลาโลลา
กันอีกทีนึงว่าสิได้บ่
สิได้อีกเติมกันพอได้
ไปเก่งหน่อยตัวเดียวโอ้ยไรหายขาดเลย
ได้อยู่กิน เอามื้ออื่นพุ่นละจังเบิ่งกันพี่น้อง
จังเบิ่งของกัน
กินน้ำกันคือเก่า นอกกอคือเก่าล่ะ
เส้นสูกินน้ำกันบ่ได้
ไปพี่น้องเฮาเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง สวัสดี FC สุหมองสุมอนครับรุ่นกันน้ำกันเช้านี้มื้อนี้มายามเบ็ดยามปลา รุ่นเบิ่งครับว่าสิมันบ่มัน สิต้มได้แก้วบ่มื้อคืนก็ถือว่าพ่ออยู่ได้กินอยู่ครับ เบ้าปุ๋ยก็สิยามอยู่คนละฟังครับไม่รุ่นก็สิยามอยู่ฟังพี่ เดี๋ยวขั้นได้ถือพี่รุ่นยังดวงได้ถือยังสิ พาพี่พาน้องเบิ่งเด้อ รุ่นกันยาวๆครับเช้านี้มื้อนี้ อยู่ข้องห้วยข้องหนองครับ เป็นไดคือบ่
บ่มาคือขึ้นนะ
เดี๋ยวได้ตัวไปนี่
ยังเลย สวัสดีครับสวัสดีรอบสองตอนซีสอจังหน่อย
บรรยากาศเย็นๆเนาะ
แม่น
โอ้ยเสียบในเนี่ยจริงๆเป็นลูกคู่เก่าเลยเว้ย
พอจะว่าขี่ว่าเหี่ยวได้เลย ไปเมื่อกันพี่น้อง
รุ่นกัน ว่าไปสิหมานบ่หมานมื้อนี้มื้อคืนก็ถือว่าพ่อได้ปิ้งได้อ้อมอยู่เนาะ แต่ว่าเช้านี้ยังสถานการณ์ปกติอยู่ บ่ดึงบ่ตึกบ่ตักเลยติ
มันจะของร่างกายใหม่
ของวัยรุ่นคือกันของตั้งงานใหม่โอ้ยสนุก อ้าวสรุปตอนเช้าครับ
ผลงานแม่วันศิลป์
ไป
นี่หนึ่งตัว
หนึ่งตัวงามๆ
สองตัว
โอ้เพิ่นได้สี่ตัวเอามาขึ้นได้สี่ขึ้นได้สามปลาไหลหึ บ่แน่ใจเลยเนาะ
ไม่แน่ใจ
คำว่าสามกับสี่แสดงว่าเพิ่นก็เป่าอยู่
ห้าตัว
ห้าตัวเพิ่นว่า
ไปรุ่นสามตัว
ของวัยรุ่น้
โอ ขี่กระเดียนหน่อยพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง
นี่ซ้ำกันห้วยตึงแน่อยู่นี่
โอ้ยยังวะ
นะ
เดี๋ยวนี่หนึ่ง เดี๋ยวเจอไงวัยรุ่นมันสิลงห้องเด้บอกให้ป้าจบไปได้อยี่สิว่าดิ
เป็นขี่กระเดียนข่อยว่าทั้ง
บัวขี้เดียนตัวนั้นเก้าบัวออกมาดอก นี่ไล่ที่สองพี่น้อง้
โอ
เอาขึ้นพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ขั้วพร้อมตัวนี้
ขั้วพร้อม
พี่น้อง ตอนที่เช้าครับ
ถือว่า สี่ตัวสี่แต้มครับเช้านี้มื้อนี้ ร่วมกับมื้อคืนก็ถือว่าพ่อได้ปิ้งได้ออมพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เอาเลยก็ขอบคุณแฟนคลับสมองสปอร์แล้วครับที่ติดตามก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับเช้านี้มื้อนี้ไปรุ่นครับเบาปุ๋ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องอ่ะไปหมองใดต่อติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ